เลือกคนอีกต่างหากเนาะ โอเค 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 โอ้ย น่ารักมากเลย อ่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้ม โอเค โอเค พอหรือยังคะ ไป ตรงนี้มั่ง อ่ะ ย่าจ๋าถ่ายอยู่ อ่ะ ไป โอเค สวยมาก ยิ้มค่ะ โอเค น่ารักจังเลย ไปค่ะ เสร็จแล้ว ไปเอามุมอื่น เอาถ่ายแล้ว เอายิ้ม น้ำตาลยิ้ม โอเค อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม ไป เดี๋ยวส่งให้แม่เตยดูเนาะ อ่ะ หันมา หันมา อ่ะ หันมา ย่าจ๋าถ่ายอยู่นี่ไง เออ น่ารักจังเลย โอเค สวย สวยมากเลย ไป เดินต่อ สวยมากเลย
จะไปถ่ายตรงบันไดนี้บ้าง
โอเค ถ่ายตรงนี้มั่ง โอเค ยิ้ม สวยจังเลย เยี่ยม อ้าว ย้ายที่ค่ะ อ้าว มา ยิ้ม หันมาทางนี้สิคะ โอเค ไปต่อ โอ้ย อะไรลูก
ยุงกัด
ยุงกัด อื้อหือ สวยจังเลย นู่น ตรงนู้นยิ่งสวย นู่นเดินไป โอ้ย ฟังนี่เย็นพัด โอ้ย โอ้ย ฟังนี่เย็น ฟังนี่เย็น โอ้ย เว้าหยังก็เว้านำเนาะ บันไดนะลูกนะ เดี๋ยวตกมาทางนี้มา ทางปู่จ๋าเนี่ยรู้ปู่จ๋าอยู่ไหนเนี่ย